เบลล่า love C-vitt เพราะมีวิตามินซีสูง 200%พร้อมสูตรน้ำตาลน้อยกว่า เพราะเบลล่าใส่ใจตัวเอง 200%ทุกวัน มี C-vitt ขวดนี้เบลล่า love เลย ไม่ว่าบทบาทไหน ก็ยังยิ้มได้ทุกเวลา ดื่ม C-vitt มีประโยชน์ happy มาก ใครๆ ก็ดื่ม C-vitt Enjoy กับชีวิต ดื่ม C-vitt ทุกวัน เบลล่า love เลย
Product ผลิตภัณฑ์ C-vitt ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มวิตามินซีเพื่อสุขภาพ วิตามินซีในรูปแบบน้ำ ช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามินซีได้เร็วขึ้น มีวิตามินซีสูงถึง 200%เทียบเท่าปริมาณวิตามินซีที่ได้รับจากการบริโภคผลเลมอน 6 ผล มีแบบน้ำและเจลลี่ คุณค่าวิตามินซีที่มาพร้อมกับความอร่อย ดื่มง่าย ดื่มได้ทุกวัน คุณภาพที่ได้รับการรับรองจากญี่ปุ่น Price ราคา C-vitt แบบน้ำขนาด 125 ml ราคา 12 บาท C-vitt แบบน้ำขนาด 140 ml ราคา 16 บาท C-vitt แบบเจลลี่ ขนาด 150 ml ราคา 18 บาท Place ช่องทางการจัดจำหน่าย สามารถหาซื้อ C-vitt ได้แล้วที่ 7-Eleven Family Mart และร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่าน และสำหรับการซื้อแบบแพ็คหรือยกลัง สามารถหาซื้อได้ที่แมคโคร หรือร้านค้าในจังหวัดต่างๆ โปรโมชั่นการส่งเสริมการขาย C-vitt 1 แพ็คมีจำนวน 10 ขวด ราคา 120 บาท C-vitt 1 ลังมีจำนวน 3 แพ็ค ราคา 360 บาท กลยุทธ์การนำเสนอภาพลักษณ์ของสินค้า ที่พยายามสื่อสารกับผู้บริโภคว่าเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มง่าย ไม่ว่าใครก็ดื่มได้ และดื่มได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ดีเจพุฒ พุฒิชัย ที่มานำเสนอและตอกย้ำแบรนด์ พร้อมขยายกลุ่มลูกค้าสู่กลุ่มผู้ชาย ต่อมาปีนี้กับดาราสาวสุดฮอตแห่งยุคเบลล่าราณี ที่เข้าถึงกลุ่ม mass ตอบโจทย์ธุรกิจการขยายฐานเป้าหมายเป็นอย่างดี กลยุทธ์ช่องทางการสื่อสาร เพราะต้องการการขยายการรับรู้แบรนด์ให้มากขึ้น จึงเน้นการสื่อสารการตลาดแบบ 360 องศา สื่อออนไลน์และออฟไลน์ จัดกิจกรรม event marketing ต่างๆ วิ่งมาราธอนสำหรับคนรักสุขภาพ จับกลุ่มลูกค้าสมัยใหม่ที่รักสุขภาพมากขึ้น กลยุทธ์การขยายช่องทางการจัดจำหน่ายให้ครอบคลุมมากขึ้น โดยเพิ่มช่องทางร้านค้าแบบดั้งเดิมหรือ Traditional ให้มากขึ้นกว่าเดิม อธิบายง่ายๆ คือหากต้องการดื่ม ต้องหาซื้อได้ทุกที่ทุกเวลา วัตถุประสงค์ เพิ่ม Market Share ในปีนี้เป็น 40% จาก 30% และเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดเครื่องดื่มวิตามินซีต่อไป Key Message สร้างภูมิคุ้มกัน ดื่มได้บ่อย อร่อยทุกวัน